สวัสดีจ้าพี่น้องช่องราตรีอิสานยูเคเด้อจ้า พาเขาป่าเลาะ เบิ่งเห็ดกันเนาะพี่น้อง มาพ้อจุ่มบักใหญ่เนี่ยบ่ฮู้ว่ามันเป็นเห็ดอิหยัง เกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเดี๋ยวสิเด็ดไปดอกนึงเอาไปศึกษาเนาะจ้าเนาะพี่น้อง ก็มาหลายคักหลายแน่แต่เป็นก้อนเลย โอ้ยนี่น้ำเดี๋ยว นี่จ้ะมันเป็นจังซี่ เอาดอกบานไปน้ำดอกหนึ่งอันนี้ก็บานอยู่ดอกแต่ว่าเอาอีกดอกหนึ่ง นี่นี่ บ่อยากแยกกลุ่มมันเอานี่แล้วกัน ขามันยาวยาวปาด คือขายาวจ้ะ มีอันวงแหวนนำด้วยจ้ะ โอ้ยาวคัก เอาไปสองดอกก็ไปเบิ่ง ว่ามันคือเห็ดหยังเนาะจ้ะ กลุ่มบักใหญ่ไหมพี่น้องวะน่ะ คนน่ะกลุ่มบักใหญ่ เดี๋ยวย่างต่อจ้ะ ปาดพี่น้องเห็ดอันนี้คือหลายแต่จ้าเบิ่งนะ งามงาม ทั้งอ่อนทั้งแก่ผสมกันอยู่เป็นก้อนอยู่พี่น้อง คือบ่ผ่านตาข่อยคือบ่เคยเห็นในหนังสือในอั่น ในเพจแม่จ้ะ มันบ่แม่นเห็ดอันอิหยังก็เหรอเห็ดเห็ดไอ้ ขอนสนแหมคือสิบ่แม่นดอกเพราะว่า สีมันบ่เหลือง หลายๆเลยพี่น้อง นั่นก็แม่นนี่ก็แม่นแม่จ้านี่ ขายาวๆเด้อ เบิ่งนะ เป็นกลุ่มอยู่ ขาว่ามันหกนิ้วโลด ปาดสะอ่อนเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกมุมหนึ่งเบิ่งนะ เป็นก้อนเป็นโงนอยู่โอ้ยสะอ่อนเป็นตาแซ่บคือเห็ดปวกให้ คือเห็ดปวกบ้านเฮาไหมจ้ะ เป็นก้อนเป็นโงนอยู่ สะอ่อนสะอ่อนเดี๋ยวไปไปเบิ่ง ว่ามันคือเห็ดอีหยังเราสิขึ้นในเบิ่งได้จากขั้นพ่อเด้อขั้นพ่อในหนังสือหรือในอันเว็บไซต์น่ะ ก็สิขึ้นภาพขึ้นชื่อให้เบิ่งได้อจ้า อยู่ใกล้กันพี่น้อง ป๊าดมันเห็ดอีหยังคืองามคักแท้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยข่อยนะจ้านี่ มันคือเห็ดขอนสนแต่ว่า เห็ดขอนสนข่อยก็เห็นมันเป็นเหลืองๆอะนะ อันนี้มันเป็นออกขาวๆนวลๆถ้ามันกินได้นี่สะอ่อนหลายเด้อมันหลายคัก พูดอะ เป็นก้อนอยู่จ้ะ เบิ่งนะ งามคักงามแน่ ปาดสะอ่อนเด้ ได้จ้ะ ถ้าแม่นอันกินได้เนาะก็สิได้เป็นถุงปุ๋ยแล้วนี่มันหลายแห้ง แม่จ้ะ ฝาดอก ใต้ฝาดอก มีสินกระโปรงน้ำขาเง่า ขาเง่าอีหลีเด้อ งามงามพี่น้องโอ้ยสะอ่อนแห้ง เสียบขึ้นในใบมังเก่าซะ พี่น้องเอ้ยเบิงเบิง สะอ่อนน้ำบ่จ้า เห็ดขอนสนพี่น้องเห็ดขอนสน เป็นก้อนเป็นก้อนอ้อม อ้อมเงานี่เลยจ้านี่อ้อมเงานี่เลย แมนเบิดเด้ข้างพุ่นกับแมน ให้เบิ่งหมองใกล้ๆนี่ก่อนเนาะจ้า เห็ดจึกผึกอยู่มิแต่ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดขอนสนกินได้แต่ว่าบางคนก็อาจสิมีอาการแพ้นิดๆเด้อ เป็นบางคนเด้อจ้ะเป็นบางคน สมาคักสมาแน่เถอะพี่น้อง ป๊าด เพิ่งจะเคยเห็น ปีแรกนี่เพิ่งเคยเห็น สมาคักสมาแน่เดี๋ยวพายางเบิ่งก่อนเด้อ ก่อนสิเก็บก็เบิ่งให้มันสะใจซะก่อน ป๊าดไปได้แกงแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มกก็เป็นแต่แซ่บ พูดนะ จีน้อยๆมันแหมเป็นตะแกงหวานให้แกงใส่หน่อไม้เนาะใส่บักบวบอิหยังสิแหม ใส่ผักขา ป้าสะอ่อนแห้ง นี่จ้ะมันสิอ้อมเสาอยู่ได้นี่อ้อมต่อ อ้อมต่ออยู่ผ้ายางเบิ่ง นั่นก็แม่นจ้ะนะ มันสิได้เอากระสอบมาใส่บ่เนี่ยมันคือหลายแท้ งามคัก พอเห็นอยู่ใส่น้อยอีก นี่ก็แม่นนะนี่ นี่เห็นบ่ นั่นเห็นบ่จ้ะ ปาด <laughs> ในหนังสือว่า บางคนกินอาจสิมีการแพ้ข่อยก็บ่กล้าให้หมู่ข่อยแล้ว ห่าข่อยกินได้ห่าหมู่ข่อยกินบ่ได้ สิสิเอาไปกินอยู่เด้อจ้ะนี่ สะอ่อนนำบ่พี่น้อง งามคักงามแน่ถ่ายรูปนะ งามคักแท้ บ่พ้อเห็ดเผิงมัน พ้อเห็ดอันนี้ก็ดีใจแล้วล่ะ พู้นน่ะให้เบิ่งพี่น้อง ป๊าด เอาไปต้มแช่แข็งไว้พี่น้อง สะอ่อนเนาะจ้ะเนาะปานปวก ปานเห็ดปวกไก่น้อย มึงนะมองนี่ก็มีนี่ ระวังน้ำปุ่นน่ะเป็นก้อนอยู่พี่น้องเอ้ย งามคักงามแดงเลย ปาด เห็นแต่เข้าเจ้าเก็บฮอดตาข่อยละบัดนี้นี่ ได้เก็บเห็ดขอนสนน้ำเข้าเจ้าแล้วจะจะว่าไปหอดเฮียนหรือบ่แมนเด้อ เด้อพี่น้อง ให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่ง อืม อุ้ย ขายาวๆ เอาแบบนี้เลย แต่แกงแซ่บเนาะจ้ะเนาะ เออ เคี่ยน้ำก็อยู่ไกลเนี่ย เก็บเอาให้เบิดเสียดาย แค่นี้ละมองนี่ เบิ่ง บ่อยากเอาเงามันไปเนาะจ้ะ มันแม่นบ่พี่น้อง ขอบเอาขอบเอา บ่เอาไปหลายดอกเด้อจ้ะเด้อ หามันบ่แม่น สิได้ถิ่มซื่อ อีกหน่อยหนึ่งก็พอแล้วจ้ะพี่น้อง อยากเบิ่งดอก มันก็มีสินกระโปรงอยู่นะ พอแล้วล่ะ ย่านไปฮอดบ้านแล้วว่าบ่แม่น แต่ว่าเบิ่งในเว็บไซต์ก็ว่าแม่นแหละพี่น้อง สิไปเบิ่งอีกคักๆอ่ะ ลูกกระเทีย เอาส่ำนี้ก็พอละย่าน ย่าน เบิ่งในจ้ะมีแต่แนวเดียวเต็มขอนอยู่ คล้ายๆเห็ดขอนสนเนาะจ้ะเนาะ แต่สิออกสีขาว ขาวนวล ขาวนวลขายาวๆ หลายคัก เต็มอยู่ สะอ่อน มาฮอดบ้านแล้วจ้ะ ได้หลายเติบ นี่ขนาดเอาแค่กอสองกอได้นี่ บ่กล้าเก็บหลายพี่น้องเพราะว่าเป็นปีแรกครั้งแรกที่เก็บเห็ดขอนสน ยังแบบกล้าๆกลัวๆอยู่จ้ะย่านมันบ่แม่นจังซี้ขนาดว่าศึกษาอยู่เด้ เบิ่งในหนังสือเบิ่งในเพจอิหยังจั่งซี้เนาะ ก็ยังย้านอยู่ อัน อันดอกใหญ่ๆนี่มัน มันก็น่าสิแม่นอันเดียวกันพี่น้อง เพราะว่ามาเทียบใส่กันแล้วมันมันคือกันแฮง อืม จั่งซี้ล่ะมันคือกัน เพียงแต่ว่ามันดอกน้อยดอกใหญ่ซื่อๆข้อยสิลองกิน จักสองสามดอกก่อน เบิ่งอาการเจ้าของพี่น้อง เบิ่งอาการเจ้าของ กินกินเห็ดขอนสนครั้งแรก อะไรจ้าพี่น้องสุผู้สุคน ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าบ่มีให้เบิ่งหลายดอกเห็ดก็ได้ เอามาฝากมาต้อนให้มีแต่ความสุขความเจริญนะจ้า ร่ำๆรวยๆ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่าง มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ